คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับพบกับเซียนนอกตะข่ายกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 20 เดือนมีนาคม 2566 ครับ เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลบุนเดสลีกา 3 นะครับของเยอรมันครับระหว่างอิงโกสตัด กับดินาโมเดรสเดนครับเตะกันที่สนามออดี้สปอร์ตพาร์คครับในเวลา 1:00 นของค่ำคืนวันนี้ครับ มาดูทางเจ้าบ้านครับ สภาพทีมของอิงโกสตัดนะครับพวกเขาไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนให้ต้องหนักใจอะไรโดย ดักแล้วนะครับยังอยู่กันพร้อมหน้าไม่ว่าจะเป็นแพทริกเชอร์มิด โทเปียสบีชนะครับและเดวิดอูโดกูนะครับก็ยังถือว่าเต็มฟอร์มครับโลกของอิงโกสตัดวันนี้นะครับไม่รู้ว่าจะเรียกฟอร์มกลับคืนมาได้หรือเปล่านะไปดูสภาพทีมของทีมเยือนบ้างครับ ดินาโมเดรสเดนครับสภาพทีมวันนี้พวกเขาไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนให้ต้องหนักใจเหมือนกันนะครับโดยตัวหลักอย่างเดนิสบอโคสกี้นะครับและแม็กคูเก้ กับอาเมดอาสรานครับยังพร้อมลงเล่นสนามช่วยทีม พร้อมมาทั้งสองทีมครับดูแล้วครับสภาพทีมมาดูทัศนะและฟันธงกันครับเจ้าถิ่นอิงโกสตัดครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดในลีกนะครับชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 3 โดยเกมนัดล่าสุดครับในลีกนะฮะบุกไปแพ้ให้กับ วันฮอฟมานะครับ2-3ทำให้พวกเขาแพ้ติดต่อกันมา 3 เกมแล้วนะครับ ทางบ้านทีมเจ้าบ้านครับแพ้มาแล้ว 3 เกมนะครับวันนี้ต้องเจอทีมเยือนอย่างดินาโมเดรสเดนครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดครับในลีกชนะ 3 และเสมอ 2 โดยเกมล่าสุดครับ เปิดบ้านเอาชนะดุยส์บวกมาได้ 2-0 ครับทำให้พวกเขาเก็บชัยชนะมาได้เป็นเกมที่ 3 ติดต่อกันแฮตทริกไปแล้วนะก็ว่าไปได้นะครับ ตอนนี้ครับเราก็จะมา ฟันธงทีเด็ดกันไปเลยนะครับ วันนี้ดิโมเดสเดนบุกไปชนะแน่นอนครับ สำหรับวันนี้เซียนนอกตะข่ายต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆฟุตบอลเด็ดๆกันคลิปหน้าต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้เซียนนอกตะข่ายต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ